พี่โขก่อนเลยนะคะ
ครับ
การมาทำซีรีส์วายครั้งแรกของพี่โข รู้สึกยังไงพี่
คือจริงๆมันเป็นโอกาสต้องเรียกว่าเป็นโอกาสคือ หนึ่งหลายๆอย่างนะการการการกลับมาทำซีรีส์ถ่ายคอนเทนต์การร่วมงานกับ ไอ จี อี หรือการที่ได้มาฉายในช่องวันเนี่ยเรารู้สึกว่าคือก่อนหน้านี้เคยทำหนังแอคชั่นเคยทำซีรีส์แอคชั่นมาหลายเรื่องแต่การทำวายครั้งแรกเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทาย แล้วมันไม่ใช่วายแบบ ไม่ใช่วายที่เป็นแค่วัยรุ่นรักกันแล้วอ่ะมันเป็นวายแบบ วายที่ production มันใหญ่ขึ้นมันมีความเท่ความวายมาเฟียเรานิยามมันว่ามันคือวายมาเฟียวายแก๊งสเตอร์เนี่ยและ ที่มัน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 มากๆเลยคือโดยคอนเทนต์เนี่ยนะโดยเรื่องเนี่ย ตัวพระเอก ไม่ได้แบบคือพระเอกของเรื่อง เป็นเกย์มาตั้งแต่เริ่มต้นเลย ไม่ใช่มาค้นหาตัวเองอะไรกันชัดเจนเลยพระเอกหัวหน้าแก๊งเป็นเกย์
อืม
แล้วความรักมันจะเกิดได้ยังไงแล้วแล้วการไหนไหนจะต้องเจอกับเรื่อง กับกับกับความเป็น แอล จี บี ที คิว ของตัวเองนะกับไอ้ศัตรูรอบตัวที่มัน มันมันพร้อมจะเข้ามาผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมีมิติที่ในฐานะคนทำผู้กำกับสำหรับผมเนี่ยเรารู้สึกมันท้าทายแล้วมันก็ ชั่วโมงเนี้ยคอนเทนต์แบบเนี้ยมัน มันมัน worldwide อ่ะ ผมว่าชาวโลกสนใจเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเหมือน ตัวแทนหมู่บ้านประมาณหนึ่งเหมือนกันที่ได้รับโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณที่ที่เชื่อใจกัน
จริงๆเราแบ่งสัดส่วนยังไงบ้างระหว่างบู๊กับวาย
ให้เท่าๆฮะให้เท่าๆคือ คือในความวายเนี่ยมัน มันมีความรู้สึกมันมีดราม่ามันมีตัวละครที่ต้อง เผชิญกับทั้ง ทั้งด้านนอกด้านในเราก็ตีความว่าไอ้การบู๊ในการแอคชั่นเนี่ยมันคือการต่อสู้ด้านภายนอกในขณะเดียวกันเขาก็ต้องต่อสู้ภายใน กับเขาเหมือนกันอย่างตัวละครของมายเองที่เป็นผู้รับช่วงต่อมรดกของการจะขึ้นเป็นหัวหน้าแก๊งต่อจากพ่ออย่างพี่พีทเนี่ยกับการต้องเจอกับตระกูลรองที่ แข่งขันกันมาว่าใครจะขึ้นเขาเรียกมันมีการเมืองในแก๊งมาเฟียอยู่และตัวเขาเองเป็นเป็นเกย์พูดง่ายๆ และการมีที่มีตัวละครพอชเข้ามาในเรื่องที่ ที่มัน จะทำให้เขาอ่อนแอ จะทำให้เขาความรักมันจะทำให้เขาอ่อนแอเขาจะปกครองแก๊งนี้ได้ไหมเขาจะแสดงด้านนี้ได้ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เลยเต็มไปด้วยความขัดแย้งทั้ง ทั้งทั้งทุกๆมิติฮะก็เลยรู้สึกว่าสำคัญทั้งสองฝั่งในทั้งทั้งในแง่ของแอคชั่นที่แน่นอนมันต้องเท่ นะฮะมันต้องเท่มันต้องมันความดุเดือดเนี่ยมันต้องมาในขณะเดียวกันอารมณ์มันต้องได้การแสดงที่ดีมันต้องได้เพราะนี่เราตั้งใจว่ามันคือวายที่ ที่เราจะไม่สอบตกสักสักช่องเดียวอะสักอย่างเดียวคือเราอยากให้การแสดงที่ดีแอคชั่นคิวที่ดี production ที่ดี เราอยากฉายกับโลกใบนี้แล้วมันไม่อายเขา
อืมอืมอย่าง
ตอนนี้เริ่มเริ่มอยู่ในขั้นตอนไหน
ตอนนี้เริ่มเริ่มจริงๆเราเราควรจะเปิดกล้องก่อนหน้านี้แล้วก็มีปัญหาเรื่องโควิดนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เมื่อเปิดประเทศแล้วเราก็กลับมาลุยกันแล้วฮะ
อืม
ครับผม
อย่างแอคชั่นเราเข้าใจว่าผมผ่านมาเยอะแต่ว่าถ้าเป็นวายอย่างเงี้ยเราได้ไปศึกษาหรือหา reference ตรงไหนมาไหมครับ
คือจริงๆกัน ก่อนหน้านี้ผมเคยทำหนังเรื่องเฉือนเนาะคือมันมันมันว่าด้วยเรื่องของความรู้สึกอะ ความรู้สึกเราเพื่อถ้าเราตีความว่ามันคือความรักของมนุษย์เนี่ยเราจะข้ามเปลือกภายนอกทุกอย่างออกไปหมดเลย แต่คราวนี้ถามว่าศึกษาไหมวายศึกษา ศึกษาศึกษา ศึกษาคือจริงๆการทำงานในวงการนี้ฮะทุกคนก็จะรู้ว่าเรารอบตัวเรามันเต็มไปด้วย แอล จี บี ที เราไม่ได้รู้สึกแปลกแยกอะไร ครูบาอาจารย์ที่สอนผมไม่มีเพศสักคนหนึ่งประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ตัวผมเพราะฉะนั้นของแบบนี้มัน มันอยู่มันอยู่ข้างๆกันอะเพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยมันอยู่ข้างๆกันหมดมันก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องไป ไม่ใช่ของใหม่ในชีวิตเนาะแต่ว่าใหม่ในการในการในโปรเจกต์เนี้ยที่เรามาโดดมาทำกัน
ในในส่วนของนักแสดงเองคือเคมีได้ไหมคะพี่โอ๋
เขาน่ารักมากจริงๆอย่างที่เราเห็นในตัว Hidden ไอ ตัว Hidden Message ที่ส่งไป
Hidden Message
คือคุณจะรู้สึกได้ถึงความ เท่และเหงา มีมีความ อย่างสมัยก่อนสมัยนี้เรียกว่ามีความกระทำการหว่องว่องบางอย่างมันมีความมันมีความเนื้อในที่แบบเฮ้ย มันเหงาอะแล้วมัน trade กันเหมือนเคมีสองคนเขา trade เขาเขาแลกกันได้อะ แล้วมันมันมันไม่ได้ถูกตีความไปในทางเดียวผมรู้สึกว่าว่ามันไม่ใช่แค่ ไอ้เรื่องจิ้นเรื่องจิ้นอะไรมันต้องมีแต่อันนี้มันเป็นเรื่องของมนุษย์สองคนที่มันแลกวิญญาณกันนี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกกับเขาทั้งหมดว่าเฮ้ยคุณต้องตายแทนกันได้นะ ในเรื่องอ่ะมันตายแทนกันได้วิญญาณสองวิญญาณมันถูกแลกกันได้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า เขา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 มีสิ่งนั้นกันทั้งคู่ครับ
ขออนุญาตถามพี่โอ๋ love scene จะประมาณไหนคะพี่โอ๋ในเรื่อง
ดุเดือดแน่นอนฮะเต็ม
มันจะดูเดือดกว่าชายหญิงหรือว่ายังไง
ดุเดือดกว่าแน่นอนครับเต็มแม็กฮะ
อ่า
คือมันมันก็ไปสุดฮะมันต้องไปสุด
อันนี้เราคุยกับนักแสดงยังครับว่าจะดูเดือดแค่ไหน
คุยแล้วฮะคุยแล้วคุยแล้วคุยแล้วแล้วก็เฮ้ยบอกแล้วก็เลือกกันแล้วด้วยถามว่าเฮ้ยเราเอาทางนี้คือคุยหมดคุยตั้งแต่
เราทางนี้
คุยตั้งแต่เจ้าของบทประพันธ์ ว่า เฮ้ย เราเราไม่มา จิ้นจิ้นล้มทับกันเราไม่ทำนะเราทบทับล้มทับกันแล้วเรากิ้งต่อกันด้วยนะเราเลยเราเลยไปไกลเลยนะเออคือมันต้องสุด
โอ้มีหลายตลบหลายม้วน
พี่ว่ามันต้องสุดมันต้องสุดเดี๋ยวไปทะเลาะกับเซนเซอร์อีกที
เล่าด้วยภาพแบบสวยงามใช่ไหมพี่โอ๋
อะไรนะ
สวยงามใช่ไหมพี่โอ๋
ด้วยภาพด้วยภาพด้วยภาพแต่ไม่ได้ โดยเจตนามัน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 ไปจาก dramatic ของตัวละครมันไปจากความรู้สึกที่ตัวละครมัน เมื่อมันมีต่อกันแล้วมันระเบิดแล้วเนี่ยมันเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะไม่ทำในหนังเรื่องนี้ก็คือในซีรีส์เรื่องนี้ก็คือ เลิฟซีนที่ พยายาม service ความจิ้นโดยไม่ไม่มีสาเหตุอะ
ไม่เสิร์ฟขนาดนั้น
เสิร์ฟแต่ว่ามันต้องมีสาเหตุแล้วเสิร์ฟหนักด้วยเอาให้จุกเลยเอาจริงๆครับผม
เอ อ
ไปถึงนักแสดงบ้าง
นักแสดงอาโปล่ะเตรียม กับบทนี้มานานจะได้ถ่ายทำจริงๆแล้วมันรู้สึกไงบ้าง
เอ่อความรู้สึก ความรู้สึกแรกเลยคือแบบเออ KinnPorsche ยังมีอยู่จริงนะ ครับผมก็คือคือคือเราอยู่กับตัวละครมานานเราเห็นในแง่มุมต่างๆ พอเกิดการเปลี่ยนแปลงภายในเกิดขึ้นเอ่อเกิดการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่งบทหรือต่างๆนานาที่ทุกคนได้เห็นการรวมถึงผู้กำกับเนี่ยเราได้มาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งว่ามุมมองที่เรามีต่อคนมีต่อมนุษย์เราเนี่ย แล้วเรามองต่อมนุษย์แล้วมองย้อนกลับมาที่ KinnPorsche ยังไงเห็นความเป็นธรรมชาติในแง่มุมอื่นๆของ KinnPorsche บ้างไหม ทีเนี้ยพอมันออกมาเนี่ยมันมีความกลมกล่อมมากขึ้นก็อย่างที่พี่โขมบอกว่า เลิฟซีนมันจะดูเดือดแน่นอนเพราะว่าในชีวิตคนเราเนี่ย ในบางทีบางคนอาจจะแบบดูติ่มๆแต่พอไปอยู่บนเตียงนั่นคือการระบายความรู้สึกทุกอย่างที่เขามีลงลงบนเตียงซึ่งโปว่า มันเข้มข้นไปตามเหตุตามผลที่ตัวละครควรจะเป็นอะไรเงี้ยครับแล้วส่วนในเรื่องแอคชั่นคือการที่เราจะเอาชีวิตรอดในในแต่ละวันในสังคมมาเฟียซึ่งมันก็ตามเหตุผลอยู่แล้วที่แบบมันดุเดือดนั่นหมายความว่ามันดุเดือดทั้งเรื่องแน่นอนแล้วด้วยความที่มาเชื่อในความสามารถของพี่โขมนะครับคือดูมาตั้งแต่เด็กๆครับผมก็ เห็นเห็นในความดิบในในความ masculine ผู้ชายผู้ชายที่พี่โขมมีนั่นหมายว่าการที่พี่โขมจะเล่าถึงมนุษย์คนหนึ่งที่แค่เขามีความชอบต่อเพศเดียวกันมันไม่แบบมันไม่ได้หมายความว่า มีเป็นความแปลกใหม่เหมือนที่พี่โขมบอกเนี่ยครับซึ่งโปว่าน่าสนใจว่าจะ แสดงหรือฉายเห็นในแง่มุมไหนว่าเฮ้ยมนุษย์เราอ่ะมันมีมุมนี้เหมือนเหมือนเหมือนกันนะแล้วมันจะกลายเป็นความสดใส มันเป็นความสวยงามที่คนสองคนมีความรักให้กันไม่ใช่แค่ passion ในเรื่องของบนเตียงอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันน่าสนใจมาก
โอพร้อมไหมครับกับการที่แบบเลิฟซีนฉบับมาเฟียในครั้งนี้
เอ่อพร้อมแน่นอนครับเพราะว่าทุกคนก็อย่างที่พี่โขมบอกทางเราได้คุยหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นนักเขียนเอ่อผู้กำกับผู้จัดหรือใครๆก็ตามว่าอย่างนี้โอเคไหม ในเรื่องภาพประมาณนี้โอเคไหมเพราะว่า อ่าคือเราไม่ได้แค่ใช้ความรู้สึกในเชิงนักแสดงที่ถ่ายทอดให้กับคนดูพี่โขมจะใช้ในมุมภาพ อ่าอย่างพวกเราออกกำลังกายกันหนักพี่โขมว่าเฮ้ยต้องต้องใช้ภาพให้คุ้มนั่นหมายว่าคือมันจะมีสัดส่วนในมุมเว้าต่างๆที่ บอกว่า มันมันเซ็กซี่แล้วมันก็ช่วยขับเคลื่อนอารมณ์ให้มันน่าสนใจมากขึ้นอะไรเงี้ยครับผม
แล้วในในส่วนของมายอะค่ะเตรียมตัวยังไงบ้างกับเรื่องนี้
เตรียมรุกขนาดไหนครับ
เตรียมรุกขนาดไหนบ้าง
เตรียมรุกขนาดไหนเออ ถ้าขั้นตอนการเตรียมตัวจริงๆก็บอกว่าเอ่อถ้าส่วนตัวก่อนส่วนตัวก็เตรียมในเรื่องของการ แก้ไขพื้นฐานเกี่ยวกับการบู๊แอคชั่นทั้งใหม่หมดรวมถึงร่างกายทุกอย่างไม่ให้อย่างแรกคือเราไม่อยากให้การ การถ่ายทำมันผิดพลาดไม่อยากให้เกิดความบาดเจ็บไม่อยากให้ทีมงานล่าช้าอยากให้ทุกอย่าง
อืม
on time ให้ทุกคนได้ดู
อืม
ตามเวลาแล้วอย่างที่สองก็คือเตรียมทุกอย่าง เกี่ยวกับการเวิร์กช็อปเรื่องความเข้าใจของตัวละครที่มันมีการเปลี่ยนแปลงบ้างตามบทที่มัน
อืม
real ขึ้น เอ่อให้ทุกอย่างมันออกไปได้ได้สมบูรณ์แล้วก็กลมกล่อมเข้าใจให้ให้คนดูได้เข้าใจถึง
กลมกล่อม
ที่มาที่ไปจริงๆ เพราะว่าอย่างที่ขยายความจากพี่ๆเอ่อแล้วก็น้องโปเนี่ยบอกว่า ความเวลาคนเราจะรักกันเนี่ย มันคงไม่ใช่การที่เราเดินปัก spark แล้วรักเลย
อืม
มันผมผมเชื่อว่ามันเกิดจากอะไรมากกว่านั้น โดยเฉพาะเรื่องเซ็กบางทีเรื่องเซ็กมันเป็นเรื่องมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของความรัก และสุดท้ายเซ็กมันจะพัฒนากลายเป็นเรื่องของการ make love ผมผมเชื่อว่าการการ make love ที่ดีเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องนิยามว่าเฮ้ยฉันสุภาพ ฉันร้อนแรง ฉันอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่จะกลมมาก
อืม
ผมก็ทำการบ้านตรงนี้หนักครับ ส่วนถามว่าลุกยังไงใช่ไหมที่ถามเมื่อกี้ ถามว่าเตรียมตัวลุกหนักยังไงก็ก็ เอ่อทำการบ้านเรื่องที่เป็นชายกับชายเยอะเยอะขึ้นครับ เพราะว่า เราก็อาจจะจะหาข้อมูลหรือว่าทำหาเกี่ยวกับอะไรบางอย่าง ความรู้สึกจริง ๆ ที่แบบเอออย่างนี้แหละมันมันส่งให้สุด
เรียกว่างานงานวิจัยงานวิจัย
พี่พีทล่ะฮะ
เหมือนเหมือนพี่พีทบอกว่าเหมือนงานวิจัย
รุ่นพ่อล่ะฮะพี่พีทก่อนกับการโดดมารับซีรีส์วายแบบนี้นะฮะเรารู้สึกยังไงบ้าง
ให้ขยับเข้ามาตรงกลางให้พี่ผมหน่อยพี่พีกับพี่เอฟประกบ
โอ้โทษครับ
ลูกประกบพ่อบ้างอ่ะลูกพ่อประกบ
ได้ พี่กัน
จริงๆก็ส่วนตัวเราโปรเจกต์นี้มานานมากนะครับ แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้เป็นหนึ่งในทีมนักแสดงนะครับของ KinnPorsche Series ทุกคนเราใช้เวลากันมา สอง ปีนะครับ ทุกคนตั้งการ์ดครับตั้งการ์ดกันมาตลอด แต่วันนี้ถึงวันที่เราจะขึ้นชกจริงแล้วนะฮะก็ขอบคุณอย่างอย่างแรกเลยดีใจมากที่สื่อเห็นสื่อมวลชนอยู่ที่นี่ทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณแฟนคลับนะครับเอ่อจากทุกๆที่ทุกประเทศคือ เอ่อบทบาทของผมเนี่ยโอเคเป็น daddy ก็จริงแต่ว่าน้องๆมีน้ำหนักมากกว่า แต่บอกว่าใน ไอ จี อ่ะของผมแทบระเบิดครับ ก็คือ เอฟ ซี มาจากทั่วโลกนะครับขนาดเราเป็น daddy นี่ก็ได้ซีนด้วยก็ดีใจมากแล้วก็ thank you all the fans if you guys are watching you guys are the best we love you
จะได้เห็นพี่พีทบูบ้างไหมคะ
ได้ครับแล้วแต่ character ครับผมได้หมดเลยแล้ว
พี่เอ็กซ์ล่ะฮะจะมีโอกาสได้บูได้อะไร
คิดว่าน่าจะได้บูครับใช่ไหมครับ
มีครับมีครับ
กับการมารับเรื่องมาเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ผมเลยครับ เอ่อสำหรับผมคิดว่าจริง ๆ แล้วตัวบทเนี่ยผมว่าน่าจะใกล้กับที่เคยเล่น มันจะอาจจะต่างกันตรงที่ว่าอาจจะต้องหา ลูกสะใภ้ให้ผู้ชายที่เป็นผู้ชายอีกทีหนึ่ง แค่นั้นเอง
แสดงว่า
และเดี๋ยวตัวละคร character เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีครับ
แต่คุณพ่อเรื่องนี้ก็จะหุ่นดีไม่แพ้ลูกเลยใช่ไหม
เราต้องไม่ยอมครับ
อ่า
คือต้องต้องฟิตฟิตฟิตหนักเลยไหมครับ
ครับ เริ่มแล้วครับเริ่ม
ได้พี่ขอฝากละกันสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ก็ อ่าฝากแทนเป็นตัวแทนทุกท่านนะนะครับ ก็ฝากปรากฏการณ์ ซีรีส์วายมาเฟีย ครั้งแรกนะฮะ ที่มันจะกระจายไปทั่วโลกสำหรับไทยคอนเทนต์อันนี้ ผมเชื่อว่า สนุกแล้วก็เต็มที่เป็นซีรีส์ที่เต็มไปด้วยความเท่ อารมณ์ dramatic ความรู้สึก ไปติดตามเรื่องราวชีวิตของพวกเขานะครับ ว่ามาเฟียกลุ่มนี้จะมีชีวิตรอดกันยังไง เขาจะรักกันได้ยังไงท่ามกลางกระสุนปืนและคาวเลือดและความเท่ทั้งหลายแหล่ ขอขอบคุณแล้วก็ฝาก KinnPorsche ไว้ด้วยครับ The Series ครับ ขอบคุณครับ
จะได้ชมกันนะครับพี่ผมครับ
อ่าเมษายนปีหน้าครับ เมษายนปีหน้าก็ได้ทางทางแพลตฟอร์มทางทางอาชีเอง แล้วก็ทางช่องวันนะครับ ก็ก็เตรียมพบกันครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ